สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนชาแนลอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลานะ ขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุคนด้วยค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ป้าเดือนก็จะมาเล่าถึงการท่องเที่ยวของลาวเนาะนะคะ ประเทศลาวเนี่ยเขามีที่เที่ยวมากมายนะคะ มีที่แบบว่า น้ำตกสวยงามมีแบบว่าทุกที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่ แล้วก็ชวนให้นักท่องเที่ยวหลายคนได้ที่อยากจะไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ ชวนให้นักท่องเที่ยวหลายๆ คนใฝ่ฝันที่อยากจะไปลาว เพราะว่าเพื่อนของป้าเดือนก็ไปมาแล้วประเทศลาวเขาบอกว่าป้าเดือนไม่จริงหรอกนะประเทศลาวที่มีข่าวว่าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ประเทศลาวน่ะดูสวยไปเที่ยวน้ำตกมาแล้วไปเที่ยวโน่นนี่มาแล้วอะไรอย่างนี้เขาก็เล่าให้ฟังเนาะว่าอยากจะไปเที่ยวประเทศลาวกันนะคะ แต่ทีเนี้ย ระยะหลังๆมานี่เนี่ย คนลาว สร้างกระแส ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยหนึ่งอย่างมาด่าคนไทยอย่างเงี้ยมาว่าให้คนไทยลุกรามไปถึงสถาบันไทยเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนไทยเราอ่ะเมื่อได้เสพข่าวเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้ไทยหลายๆคนกลับมาหวนคิดว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเราจะต้องไปเที่ยวบ้านเขาเมืองเขาเนาะนะคะทำไมเราถึงจะต้อง เอาเงินไปให้เขาเราทำไมไม่เที่ยวอยู่บ้านเราเอง เพราะว่าบ้านเราเองเนี่ยเป็นบ้านเมืองของเราเงินทองก็ไม่รั่วไหลไปไหนแต่ทำไมคนหลายๆคนถึงอยากจะไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ อย่างป้าเดือนเองนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เคยใฝ่ฝันเอาไว้ว่าอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวประเทศลาวเนาะอย่างน้อยๆเราก็ เป็นบ้าน ใกล้กันบ้านเมืองใกล้กันการเข้าออกมันก็คงจะไม่ยากลำบากอะไรอย่างนี้ เพราะว่าการท่องเที่ยวที่ไหนก็จะต้องการนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเอาเงินไปให้ประเทศนั้นๆนะคะ ทีนี้ พอมาเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้เนี่ยไทยหลายๆคนน่ะหลายๆทริปที่จะไปเที่ยวประเทศลาวหยุดชะงักกันหมดเลยนะคะ หยุดชะงักกันแบบเลยกลับมาหวนคิดว่าเอ๊ะเราจะไปทำไมประเทศลาว ในเมื่อเขาไม่ต้อนรับเรา เราไปตำรวจบ้านเขาก็คอยจับปรับไหมคอยขูดรีดคอยทำทุกอย่างที่จะ ไม่ให้อะไรอ่ะ คนไทยได้เที่ยวสนุกไม่ให้ได้ไปอยู่ดีมีสุขอะไรเลยอย่างนี้นะขนาดไปนอนบ้านแฟนหรือว่าไปนอนบ้านเพื่อนเนี่ยก็ยังไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ไอ้เนี่ยไปนอนบ้านเพื่อนไม่ได้ไปนอนบ้านแฟนไม่ได้เนี่ยเอาไม่รู้ว่ากฎหมายของเขานะเป็นยังไงอันนี้บอกก่อนว่ากฎหมายของเขาไม่เหมือนประเทศไทยเรานะคะบอกก่อนว่าไม่เหมือนประเทศไทยเราแต่ถ้าประเทศไทยเราเนี่ยป้าเดือนก็เอาลูกเอาสามีเอาเพื่อนๆไปบ้านที่เมืองไทยก็ไม่มีปัญหาเนาะนะคะเพียงแต่เราก็จะไปแจ้งบอกว่าฉันพาลูกพาสามีมาเที่ยวบ้านนะให้เขารับรู้เท่านั้นเนาะนะคะก็แล้วไปแต่ว่าจะมาห้ามไม่ให้นอนที่บ้านหรือว่าห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักหรือมาเยี่ยมเพื่อนนอกจากจะไปที่โรงแรมได้เท่านั้นหรือว่าจะไปที่ สถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้นอ้าวอย่างเงี้ยมันก็ไม่คือแล้วนะคะมันก็ไม่คือแล้วอาจ จะไม่ได้ว่าตำรวจไม่ดีนะคะอาจจะเป็นที่กฎหมายเขาหรือเปล่าที่เป็นอย่างนั้นแต่ถ้ากฎหมายคุณแบบว่า ห้ามนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวบ้านเพื่อนหรือว่าไปเยี่ยมบ้านแฟนเนี่ยแก้ใหม่เถอะนะคะแก้ใหม่ได้เลยลองคิดกลับกันดูซิว่า ประเทศไทยน่ะอาจจะรวยมากเลยล่ะถ้าเกิดว่าคนลาวเข้ามาแล้วนะมาอยู่ในบ้านพี่เมืองน้องของเราที่ประเทศไทยเนี่ยแต่ถ้าตำรวจไทยจับแบบนั้นทุกคนน่ะประเทศไทยรวยแน่เลยนะคะรวยจริงๆเพราะว่าคนลาวอ่ะเข้ามากี่คนอ่ะในประเทศไทยเราเข้ามากันเป็นล้านล้านคนเอาพูดง่ายๆคือว่าเป็นล้านล้านคนถ้า ประเทศไทยตำรวจไทยจับแบบนี้บ้างอ่ะจับแบบตำรวจลาวที่ว่าไปพักบ้านเพื่อนไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ประเทศไทยคงรวยแน่นอนเลยนะคะรวยเพราะว่าคนลาวเข้ามาเยอะคนต่างชาติเข้ามาเยอะมากๆเลยเนาะนะคะ ทีเนี้ยถ้าแก้กฎหมายข้อนี้ได้ของประเทศลาวก็จะเป็นการดีเนาะเพราะว่าคนไทยก็ยังอยากจะไปเที่ยวประเทศลาวกันอยู่หลายๆที่ที่มีน่าท่องเที่ยวอยากจะไปเที่ยว ตัวเมืองเวียงจันทร์หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยการท่องเที่ยวลาวเขาก็ยังดีอยู่นะคะเพราะว่ายังดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะอยู่นะคะถ้ากฎหมายเขาไม่ ทำแบบนี้นะตำรวจไทยตำรวจลาวเขาไม่เป็นอย่างนั้นเนาะนะคะแต่ตำรวจไทยเราเนี่ย ดูแลนักท่องเที่ยวนะคะแต่จะไม่บอกว่าจะไม่พูดว่าตำรวจไทยเราดีทุกคนนะคะ อันเนี้ยป้าเดือนไม่พูดคำนี้นะคะป้าเดือนไม่ได้พูดคำนี้ว่าตำรวจไทยเราดีทุกคนนะก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะอันเนี้ยก็ยอมรับว่าเป็นจริงแต่กฎหมายก็คือกฎหมายเนาะนะคะกฎหมายก็คือกฎหมายนั่นเองเนาะ ทีเนี้ย การที่เรา จะโปรโมท บ้านเมืองเราให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆเหมือนอย่างที่ประเทศไทยเราเนี่ย เป็นการแบบว่าเราไม่ได้โปรโมทประเทศสักเท่าไหร่แต่ นักท่องเที่ยวเขาโปรโมตตัวเขาเองซะเป็นส่วนมากนะคะ เพราะว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขามีความสุขเขาสนุกสนานเขา มีแบบว่า ทางโรงแรมก็อ่อนน้อมถ่อมตนทางโรงแรมก็ยินดีต้อนรับพนักงานโรงแรมก็น่ารัก หรือว่าเราเดินไปตามตลาดตามอะไรอย่างเงี้ยก็ มีการแบบว่าพูดคุยทักทายกันแบบสนุกสนานแบบเป็นกันเอง ให้ความเป็นกันเองกับเขาให้ความน่ารักสนิทสนมกับเขาเขาก็เห็นอัธยาศัยไมตรีที่ดี เขาก็อยากจะมาเที่ยวอีกไปแล้วเขาก็ไปอีกนะคะ มาแล้วเขาก็ยังอยากจะมาอีก เพราะว่าประเทศไทยเราอะไม่ได้มีที่เดียว ก็เหมือนกับที่ประเทศลาวเนาะไม่ได้มีที่เดียวที่ว่าไปแล้วจะไม่อยากไปอีกแต่ประเทศลาวเนี่ยมีหลายที่นะที่นักท่องเที่ยวอยากจะไป แต่ทีเนี้ย นักท่องเที่ยวไทยเราอ่ะที่ไปเที่ยวหลายๆคนอ่ะก็กลับมาเนาะแต่ป้าเดือนไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ แต่หลายคนก็อาจจะได้ดูข่าวไปกันบ้างแล้วเนาะว่านักท่องเที่ยวเราเนี่ย คนไทยไปเที่ยวประเทศลาวเนี่ยโดนตำรวจจับบ้าง ปรับไหมบ้าง ปรับโน่นปรับนี่ ขับรถผิดเลนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แม่ค้าก็เหมือนกันพ่อค้าแม่ค้าที่ลาวน่ะ พอเห็นเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนไทยเข้ามาเนี่ยจ้องที่จะขูดจะรีดเลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก๋วยเตี๋ยวจานละ50-60ก็จะเป็น70-80ขึ้นไปละอะไรประมาณนี้เลยเนาะทีนี้ มันก็ทำให้ คนที่เขาไปเที่ยวเนี่ย เห็นการเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ไม่อยากจะไปอีกเลย เพราะว่า ไปครั้งเดียว แล้วทำให้เขาเห็นว่า เมืองลาวเป็นประเทศที่ไม่มีการพัฒนาและยังไม่พอ แล้วยังทำให้คนในประเทศนั้นเอาเปรียบนักท่องเที่ยวอีกเนี่ย เขาคงไม่อยากจะไปอีกหรอกเนาะนะคะ แต่เรื่องพัฒนาหรือไม่พัฒนาเนี่ยคิดว่าอย่างคนอย่างป้าเดือนเนี่ยหนึ่งละเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าป้าเดือนอยากจะไปเห็นธรรมชาติ ป้าเดือนอยากจะไปดู วัฒนธรรมที่แบบว่า เมื่อ 30-40 ปีของไทยเราที่ผ่านมานั่นน่ะ ของประเทศไทยเราอะตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่ถ้าเรากลับไปเที่ยวประเทศลาวเนี่ยถ้าเราไปดูมองดูที่ลาวเนี่ยเราจะยังเห็นอยู่ว่า วัฒนธรรมนั้นอ่ะแบบสิ่งเก่าๆเมื่อก่อนนี้ที่เราเคยผ่านมันมาเมื่อช่วงเราเป็นเด็กเนี่ยเราจะได้กลับไปเห็นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือครอบครัวป้าเดือนคืออยากจะอยู่อยากจะเห็นแบบธรรมชาติมากกว่าป้าเดือนไม่ได้คิดว่าประเทศนั้นจะต่ำหรือประเทศนี้จะด้อยจะต่ำต้อยกว่าคนอื่น เราไม่ได้ไปมองหากันหรือไม่ได้ไปมองจุดด้อยของใครนะคะ เราอยากจะไปเที่ยวแบบให้มีการแบบว่า เป็นเชิงอนุรักษ์แล้วก็เป็นเชิงธรรมชาติมากกว่าเนาะนะคะ อยากจะเห็นสิ่งที่บ้านเมืองที่เรายังไม่ได้เคยเห็นบ้านเมืองที่เราฝันเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเราจะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเมื่อเราไปแล้วเราไปเจอกับสิ่งที่แบบว่า ต้อนรับกลับมาแบบว่าสาแก่ใจเลยอะไรเงี้ยเป็นความทรงจำที่ไม่ลืมเลยนะคะ ถ้าคนไทยไปแล้วเนี่ยไปได้เจอสิ่งแบบนั้นอ่ะที่ตำรวจ คอยจับปรับไหมนักท่องเที่ยวคอยขูดคอยรีดนักท่องเที่ยวหรือว่าแม่ค้าคอยชาร์จเงินคอยรีดเงินคนนักท่องเที่ยวอยู่เนี่ย อยากจะกลับในวินาทีนั้นเลยนะคะ เพราะว่าไปแล้วมันไม่สนุกไปแล้วมันไม่มีความสุขจะไปทำไมนะคะ แล้วทีเนี้ย เราอยากจะไปเที่ยวแบบว่าให้มันมีความสุขแล้วเราอยากจะได้กลับมาพูดให้คนทางบ้านเราฟังว่าเออนี่นะที่เขาท่องเที่ยวเขาดีนะที่ตรงนั้นเขาก็ดีแม่ค้าพ่อค้าคนเขาอัธยาศัยดี มีไมตรีที่ดีกับนักท่องเที่ยว หรือว่ามีการต้อนรับที่อบอุ่นนะ ตรงนั้นเขาแนะนำเราดีตรงนี้เขาอยากพาเราไปอันไหนที่เราไม่รู้เขาจะบอก เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเมืองของเราเนาะเราจะได้รู้ไปทุกอย่างใช่ไหมล่ะอันนั้นอ่ะอันนี้เนี่ยคือนักท่องเที่ยวอยากจะกลับไปอีก เพราะว่าตรงที่ป้าเดือนพูดมาเนี่ย คือทำกับนักท่องเที่ยวต่างชาติในประเทศไทยนะคะ นัก ท่องเที่ยวใน ประเทศไทยเนี่ยทุกคนมาแล้วอ่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนไทยนิสัยดี คนไทยไม่ได้ เห็นแก่ตัว คนไทยแบบชอบดูแล take care คนต่างชาติ ให้ความเป็นกันเอง ให้ความรักถามอะไรก็มีแต่ความรักมีแต่ความ ดีๆ ที่อยากจะให้นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะกลับมาอีกเนาะนะคะ อยากจะฝากเนาะว่าหลายๆคนที่อยากจะไปเที่ยวเมืองลาวเนาะนะคะอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นทุกคนไปนะคะ อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ ก็อย่างที่ป้าเดือนพูดไปว่าเวลาเสพข่าวเนาะนะคะ บางคนเขาถูกมาเขาอะไรมาเขาก็มาเล่าให้กันฟังเราก็ต้องฟังนะคะ คือป้าเดือนอยากจะบอกว่าเราจะต้องศึกษาก่อนที่เราจะไปนะคะ แต่หลายๆคนก็คิดแต่ว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะคงจะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะคะก็เลยไม่ได้คิดอะไรเอาไว้พอไปแล้วไปเจอเนี่ยมันเสียความรู้สึกมากๆเลยเนาะนะคะลาไปแล้วนะคะคลิปนี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วครั้งหนึ่งป้าเดือนจะพาครอบครัวไปเที่ยวประเทศลาวเนาะนะคะ ลาไปแล้วค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ